Action
2 3 1ชกได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวสวนไอ้ของแม่ย่าจันจิราเพิ่นว่าเพิ่นปลูกข้าวโพด แล้วก็วิธีเพิ่นดักกีซ้อนเป็นแนวใดเพราะว่ากีซ้อนนี่พี่น้องเคยเห็นมันจะยำในขี้ตมเนาะอันนี้เพิ่นเอาเป็นดักธรรมชาติ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเคี้ยวเคี้ยวจะเป็นหยังลงรถกับฟาดเฮาเปะตื้อขึ้นกับฟาดเฮาเปะ
จะอ๋อ
เออสร้างเป็น
ครับอะไรตีครับนี้
แพงเฮาแหน่บอกกับแพงเฮาแหน่มีปัญหาแล้วพี่น้อง
ว่า
เดี๋ยวจังไหนดีนี่ หมูเจ้าเว่ามาเบิ่งสิข่อยตีขึ้นบ่นี่บรรยากาศข่อยพุ่นนะ
เต็ม
กำปั้นฟาดไปนี่สลบไป3 มื้อพุ่นนี่ได้เป่าดากคือไก่หน่อย นั่น <laughs> ตีอีกแล้ว นี่หลักฐานเห็นไหมนี่ นี่หลักฐานพี่น้อง กำปั้นฟาด
ปีนี่ก็นี่คาดถึงตายแล้วก่อนขี้คนกระทั่ง
พี่น้องกำปั้นฟาดไปนี่
มีตายแล้ว
สลบอยู่3 มื้อเลยเนาะ
จะเป็นห้อง
นั่นเห็นไหมน่ะเห็นไหมเนี่ยเพลงดิ
คอยเอาย่อยซื้อ ครับแพงแล้วกันยังตีเนาะพี่เต็ม
อืม
แล้วก็สร้างราคาเขาโหลดไม่ยัง
พี่ก็เอิ้นมาโซ่เนาะคอยแห้งห้อนนี่นะ
เอาขามาพี่
มันเรียมืดกะ มาพันเพอขนนโยโอตะเขากัน
ตี ยังมือเช้าก็ตีเกิดเหตุมื้อนี้
ก็
ตื่นขึ้นมาก็ตีตอนเช้าวันนี้มื้อนี้เพิ่นได้ซักผ้าได้พี่น้องเปเป้ซักผ้าแล้วก็ตากผ้าแล้วพี่ก้อยก็คือเตรียมอาหารแล้วก็พ่อน้องผู้เพิ่นขาไก่ไว้ให้แล้วก็เลยมาหมักไก่สมุนไพรหาตะคงตะไคร้ เว้าก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆบ่ายๆสิหนึ่งเพิ่นว่าเออรอกินอยู่ไปเอิ้นพี่ติ๋มไปกินนำเฮาก็ตำน้ำจิ้มสามรสขึ้นแซ่บแน่นอนค่ะพี่น้องเพราะว่า ไก่สมุนไพรนี่ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดเป็นพวกอึบไก่พวกอิหยังนี่สับเป็นตอนเป็นตอนบ่เพราะว่าผู้ชายเพิ่นมักแบบว่านึ่งเป็นโตดีกว่าเพิ่นว่านึ่งเป็นโตมานึ่งเปื่อยๆ
เปล่าไม่มากินเล็กเดี๋ยวเอามาเก็บผักชีเลย
ขอบคุณตากล้องก่อนขอบคุณตากล้องพี่ติ๋ม
เอาซอกใช่ใช่ขอบคุณ
เอา
ปะปะ
ไปไปไปอยากไปแล้วก็ได้โย
อันเฮาไปทางไหนล่ะพี่ติ๋ม
ไปทางบ้านป้อมค่ะ
ไปทางมันป้อมแล้วเฮาจอดรถไว้หรือว่าขับรถไปฮอดหน้า
ฮอดนาอยู่แต่ลงไปสวน
พอหน้าก็จอดแล้วก็ลงย่างไว้
แล้วก็ลงไปสวนย่างเอาค่ะ
อ๋อค่ะ
บอกว่าจะสิครับไปล่มมดติปาสลี
โอ้โอ้โอ้ตีเขาอีกแล้วตีเขาอีกแล้ว
ไป
น่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ตีพี่น้องให้เพิ่น
ลูก ตีก็ไม่ได้ตีแหกพี่ก้อย มันไม่มาตีกันได้นี่แค่ตีอันนี้ซื่อๆกับว่าตี
<laughs> สาธิตต้องจันทร์นี่พี่น้อง เจ็บอยู่เด้อ พี่น้องซอยเป็นพยานเด้อค่ะว่าเพิ่นตีอีหลี
ป๊บแล้วไหมป๊บแล้วป๊บแล้ว
โอ้ตายโอ้ยเจ็บนั่น พอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปสั้นๆเอาไว้ นัวหัวมวนสวัสดีค่ะ